เปล่า เดี๋ยวเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ นี้แบมก็มาในโหมดสร้างห้องนะคะ มาแบบแต่งตัวให้เหมือนกันเลย แล้วก็ให้แฟนเลือกนะคะ ว่าจะเลือกเราถูกคนหรือเปล่า เดี๋ยวเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ
ถูกไหม
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
<laughs>
ข้าแจกงานข้าแจกงานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
มานี่ ตัว
มันฆ่า
ครั้งแรกเลยนะ
ยิงเลย
วัว มันฆ่าควายเมาคีล่า
อืม
เฮ้ย อืมถูกก็หนึ่งครับผม
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี
เออ้มันต้องอย่างนั้นส
เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้ดลใจ
ิ
หรือเธอมีวิชาคาถาสะกดใจ
ถ้าผิดอ่ะจะโดน
<laughs> ลนลานทำไมทำไมไม่ยืนนิ่งๆไปยัดส่งกลางเขาทำไม
ขอใหม่
อยู่นิ่งๆไม่เอาไม่เอา
สลับตัว ต้นรู้แล้วอ่ะไม่เอา
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเร็วๆฉันจะยิงเธอ
เออ
ต่อไปก็คนนี้ ไม่ใช่แน่นอน <laughs>
ไอ้คำว่ารักสะกดยังไงไหนหนูลองพูดทีแค่ลองมารักถ้าหนูไม่อินเดี๋ยวพี่
พี่จอไม่รู้อ่ะก็วิ่งไปก่อนเพื่อนนะ สิเอาสิ
ใครวันนี้
ตึ๊ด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 
พี่หายแล้วกู
อีเตอร์มาดิ ไม่เอาไปไหน เดาผิดแล้วอ่ะ ออกมา จะไปไหน
เข้ามาได้เฉย
จะไปไหน
อืม ไปเก็ตละ มีเรื่องเลยเนาะ อ้าวไอ้เหี้ยยิงผิด
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
นี่รู้ มานี่ มานี่
ข้าแจกงานข้าแจผ่านถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
มานี่ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เลย
มันฆ่า
ออกมาดิ
มันฆ่าควายเมา
ทำผิดแล้วก็ต้องยอมรับผิดออกมา
ล่า เมา
ออกมาเดี๋ยวนี้
แล้ว
ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออก
มายอมรับความผิดแต่เร็วๆ
<laughs>
มันฆ่า
เก็ตละ เราคิดว่าเขาจะไม่ถือปืนเหรอฮะ
ควาย
รู้ว่าตัวถือ อืม ไม่ใช่เหรอ
ตาย ตาย
เฮ้ยมีท่าคล้ายกันด้วย แย่ละ
ทำไมคิดหนักจังครับ
ไม่มี
มึงไม่ถูกนะสี่ครั้งแล้ว
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอ
<laughs> ไอ้เวรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมีสองคนซะด้วย คนไหนสักคนนี่แหละ
คนไหนล่ะ
เชี่ยอะไรครับเนี่ย นี่ก็เลย มีท่าใหม่มาละนั่นตัวแน่นอน
ยังไงผมคงต้องขอลองคุณแม่งโคตรจะ
ใช่ปะ ใช่ไหมโอ้โห
อันเจอเลย
น่ารักทำไมถึงน่านักที่ได้
ใจชื่นเลย อืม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 นี่คือการตรวจตรา นิ่ง ผู้ใดว่าประเทศนี่ เฮ้ย มันลังมาแล้วว่ะ อืม
จะเลือกถูกไหม
ขอตัดนี่ออกกันเลย
เรามารอดูกันนะครับ จบแล้วไหม
ขวา ขวาร้ายซ้ายดีมา ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆกันทุกคน อย่าขยับนี่คือการปล้น
<laughs>
ถูกใช่หรือไม่ถูกใช่หรือไม่
หลงรักเธอไปแล้วนะฉันไม่ได้เจ้าชู
ลูกใจ้หายวับเลยอยู่คนสุดท้าย
นะ
ให้ตายเถอะซาร่า เธอจึงวิ่งมากันอย่างนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ใครถือปืนอะ เมื่อกี้ใครถือปืนอะ วันนี้ใช่ไหมไอ้ เฮ้ยมีคนถือปืนว่ะ Desert Eagle ไม่มีสีทองคนเดียว ที่ยังไม่ขึ้นโกสาม อืมนี่แมนแน่นอน เดินขึ้นน้องแมน นายอย่านั่ง เฮ้ยไม่ใช่ Desert ว่ะ
<laughs> จบแล้ว
เล่นนางไม่มี คนเดียวคนเดียวคนเดียว
แม่ แม่ทำอะไรลูก
เอาเรื่องว่ะ โชว์เลยว่ะ รถก็มาวะเฮ้ย รถก็มาวะเฮ้ยยืนนิ่งยืนนิ่งตัดสินละสองคน
โอเค
ผู้ที่ตาย อืมผิดว่ะ
ตาย
หมอกหลุด
ใหม่ Dove แชมพูพร้อม White Tea Blossom
เป็นโชว์ซิน้องสาวน้องน้อย อันนั้นแหละ
เอาสิ
เฮ้ย เท่าที่เห็นนะเท่าเท่าที่เดาๆนะ อ่าคนกลางนี่วิ่งมาก่อน นี่มันดูลูกบอลนะ น่าจะแมน อ่าใช่แล้วแมน นี่น่าจะโชม ใช่ปะ
ถูกเฉย
คือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ
เฮ้ ย คนดูลูกลนไงแมน
ผมไม่ไหวแล้วเออเพียงแค่เราได้เธอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ
ก็เพราะว่าแบบเหมือนเหมือนเอาสายบู๊มาสู้
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe